พี่น้องมาเอากากมันค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ของแท้พี่น้องของแท้ วันนี้คุณแม่น้องหมวย บรรเลงงานแล้วนะคะ บรรเลงงานเพื่อที่จะมาลากกากมันนะคะ ต้องใส่รถตักตักค่ะพี่น้องใส่อีแตนนี่นะคะ มากับคุณพ่อ โอ้โดนหน้ารถอีแตนหมดเลย โอ้สองตักก็ถือว่าเต็มค่ะติดพี่น้อง นี่คือกากมันที่เราไปทำเห็ดฟางนะคะพี่น้องคะ สองตักหล่นรถอีเต้าหน่อยอีแตนหน่อยเฮาพอดีพี่น้อง เต็มแล้วบ่ เหยียบลงอีกพี่น้องเอ้ยต้องเหยียบลงอีก ขี่มันก็ได้มือบ่หลายพี่น้อง ล้นเลยค่ะ พี่น้องล้นจนเหี่ยออกเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาฐานพี่น้องมาฐาน วางเอาเต็มที่เลย ขอบคุณรถตักค่ะพี่น้อง โอ้ ด่างเขากระบองจน ล้นรถอีแตนเลยค่ะพี่น้องค่ะเห็นไหมคะ เขาก็สิใส่อยู่ประมาณนี้พี่น้อง นี่คือกากมันที่เราไปทำเห็ดฟางเขาสิมาเอาอยู่โรงงานประมาณนี้นะคะ เต็มรถอีแตนนี่ก็วัน5 ตันได้พี่น้อง เหลือบ่หลายนะคะมื้อนี้ได้บ่หลาย ล้นรถเลยเฮา นะคะ ไปแล้วค่ะคุณแม่ไปแล้ว